อันนี้คือกิจกรรมอะไรครับที่ทำตรงนี้
ส่วนประกอบของอาหารในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ
อ๋อเหรอครับก็คือว่าถ้าเราจะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเราก็ต้องตวงก่อนเพื่อให้มันได้ปริมาณที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วยังไงครับวิธีการตวง
ก็คือบอกว่าน้ำตาลทราย30 กรัมใช่ไหม
อ่า
เราก็ตักน้ำตาลทราย30 กรัมแล้วก็เลื่อนไป30
อ่า
กรัม
เราต้องตักก่อนหรือว่าไง
เลื่อนก่อน
อ๋อเลื่อนก่อน30อ่ะ
10 กรัม
ครับแล้วก็ตักน้ำตาล
ค่ะ
อุ้ยยาพอดีเป๊ะ
พอดีอ่ะ
มือช่างทอง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้
ครับ
ทั้ง ครบทุกส่วนผสม
อืม
เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็มาผสมใน บีกเกอร์
บีเกอร์
ค่ะ แล้วเราก็ผสมเสร็จแล้วเราก็ไปนำใส่ในภาชนะ ที่เราจะไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ครับผม
ค่ะ
If it's mistake and all is lost, a million shattered pieces.
เมื่อกี้รู้จักกับการผสม
ผสมอาหารก็มีน้ำตาลแล้วมีอะไรอีก
อาหาร มีน้ำตาล มีน้ำตาล มีปุ๋ย
ปุ๋ยครับผม
มีผงวุ้น มีน้ำกลั่น
วุ้น
แล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อน
อ่า อืม
แล้วเราก็เอาส่วนผสมนั้นมาเทใส่ขวด
อ่ะ แล้วก็ไปนึ่ง
อันเทใส่แค่1/4ของขวดแล้วพอ
อ่ะแล้ว อ๋อครับ
อ่ะฮะเรานึ่งเนี่ย
1/4
เวลาเรานึ่งนึ่งเอาไอ้น้ำเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อ
อ๋อเหรอ
I'll tell you tales you won't believe. I'll tell you anyway.
ก็นี่ก็คือนึ่งเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้วพร้อมที่จะเอาไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต่อได้เลย
ไปดูดิ มันไม่หกอะนะ
มันไม่หกมันเป็นผงวุ้นไงคะมันมีส่วนผสมของผงวุ้น
I'll be released.
เวลาเราเอาเนื้อเยื่อใส่ปุ๊บเนื้อเยื่อก็จะกินอาหารจากตัวเนี้ยแล้วจะทำให้มันโต
ก็เหมือนกับว่าเป็นดินเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แจ๋ว
แจ๋ว
นะสุดยอดไป
ไปส่วนต่อไปเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ก็คือตู้เพาะเนื้อเยื่อค่ะ เราจะสอนเด็กเพาะเนื้อเยื่อค่ะ
โอ้
ใช่
ลองหน่อยครับ
ลองก็ก่อนจะเข้าตู้ต้อง
ฆ่าเชื้อกันเหรอ
ใช่
Let me sleep. Rock me gently.
Don't let me think little bubble. Let me sing, rock me gently. Don't let me get too deep.
และนี่ครับคือผลงานของผมนะครับต้องขอบอกว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกิดมาเนี่ยจะทำได้ถึงขนาดนี้ ยอด
Too deep. Don't listen too hard to the world. The answer lies within. You know the truth. You know the truth.
และนี่ครับ ผมได้ทำภารกิจของผมนั้นลุล่วงลงแล้วนะ ครบ ทุกตาประทับ <laughs> ไปแลกรับของรางวัลกันดีฝ่า ไป
Future's just begun. Your future's just begun.
สุดยอดนะสุดยอดเปล่าสุดยอดครับโอเคจับฉลากแล้วมีของรางวัลเหรอ
ยอดค่ะ จับได้สีฟ้าได้หมวกค่ะ ถ้าเกิดจับได้ สีขาวได้สมุดค่ะ
พร้อมยังไปนะ
ค่ะ
อ๋อนี่ก็ได้อันไหน
จับแค่ลูกเดียวค่ะ
อ๋อลูกเดียวเมื่อกี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละลูกนี้ไม่ใช่ละเอ้ จะดีเหรอ รางวัลใหญ่แน่เลย นี่
ได้ไม้บรรทัดค่ะ
เล่นมาตั้งนานได้ไหมบรรทัด
ค่ะ
ถือว่าดีครับทำให้เด็กเป็นคนซื่อตรง ไม้บรรทัด เยี่ยมไปเลยก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสนุกมากๆเลยนะครับ นี่ครับของรางวัลในวันนี้แล้วเจอกัน
Too deep.
สนุกสนุกนะแจ๋วนะแจ๋วนะแจ๋วเปล่าแจ๋วแจ๋วนะชอบเปล่าชอบนะ เอาละครับและนี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2556 ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่านะครับกับบูธสสวทตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยนะครับความสนุกสนานจริงไหมความสนุกสนุกว่าสุดยอดนะครับและยังแฝงไปด้วยความรู้นะฮะและเนื้อหาสาระต่างๆอีกมากมายครับผมส่วนใครนะครับที่สนใจมานะครับอย่างน้องๆกลุ่มอย่างนี้นะครับก็มากันได้นะครับตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 21 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผมและวันนี้ครับ Outie 5000 ของผมนะครับก็ต้องจบลงเพียงแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าเหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้วครับผมเอาเป็นว่านะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆอย่างนี้นะครับจากร้าน Toxic ครับผมและครั้งต่อไปนะครับผมจะไป Outie 5000 ที่ไหนนั้นติดตามชมได้ที่นี่ที่เดียวครับกับ Block A True Vision 26 แล้วเจอกันไปเพื่อนไปก่อนนะเจอกันเจอกันเจอกันสวัสดีครับโอ้เจอกันเจอกันมันมาก
Blissful bubble, let me sleep. Rock me gently, don't let me down. Blissful bubble, let me sleep. Rock me gently, don't let me down. Blissful bubble.